ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า บทที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ชูร่าหึงหวงถังซาน ใช่ข้ามีเรื่องอยากจะรบกวนเจ้าไม่กงจือดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้ในทันใด เจ้าพูด ไม่กงจือกล่าวว่าข้ามีเพื่อนที่ทำงานเป็นคนกวาดลานที่โรงเรียนเขอหลี่เจ้ารู้จักนายกเทศมนตรีจางหาวซวนหรือไม่เขามาจากนายกเทศมนตรีจางหาวซวนชื่อของเขาคือถังซานถ้าสะดวกสำหรับเจ้าหันหลังกลับและหาเขาให้ข้าเมื่อข้าออกมาครั้งนี้ข้าไม่พบเขา ถ้าเจ้าเห็นเขาบอกเขาว่ารอข้าที่โรงเรียนไม่เกินสามเดือนข้าควรจะสามารถออกมาอย่างเป็นทางการได้ ให้ข้าค้นหาตัวเองชูระอดไม่ได้ที่จะเป็นคนตลกแต่เขาพยักหน้าและยิ้มเขาเป็นใครสำหรับเจ้าเขาเป็นแค่เพื่อนเหรอ ไม่กงจือตะลึงงันแล้วพยักหน้าและพูดว่าใช่เพื่อนของข้า แล้วข้าละข้าเป็นเพื่อนเจ้าแล้วเหรอชูราถาม ใช่ไม่กงจือพยักหน้าจากนั้นเธอก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าดึกมากแล้วข้าไปก่อนนะขอบคุณ เมื่อมองดูรูปร่างที่เรียวยาวของเธอค่อยๆหายไปจากการมองเห็นของเขาชูร่าก็อดไม่ได้ที่จะเป็นคนตลกในขณะนั้นเขาก็รู้สึกว่าในฐานะชูร่าเขาได้อิจฉาถังซานเล็กน้อยแล้ว ถังซานไม่ได้ทำอะไรกับเธอเช่นกันชูร่าเองก็จ่ายมากขึ้นแต่ดูเหมือนว่าช่องว่างระหว่างเธอกับชูร่าจะขาดหายไปเมื่อเทียบกับช่องว่างระหว่างเธอกับถังซาน ในอนาคตเมื่อเธอรู้ว่าถังซานคือชูร่าและชูร่าคือถังซานเขาไม่รู้ว่าเธอจะทำอย่างไร เสี่ยวเม่เสี่ยวเม่รีบเติบโตขึ้นเมื่อเจ้าอายุสิบแปดข้าจะเริ่มไล่ตามเจ้าจริงๆเห็นเธอวันนี้เห็นเธอสวยขึ้นเห็นเธอที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนชาติที่แล้วถังซานรู้สึกซาบซึ้งในเวลานี้ขอบคุณตัวเองที่สามารถหาโลกใบนี้และเธอได้ แม้ว่าพวกเขาต้องการจะไปด้วยกันอีกครั้งและกลับสู่จุดสูงสุดแต่ก็ยังมีบททดสอบอีกมากที่ต้องผ่านอย่างไรก็ตามเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถพาเธอกลับไปหาครอบครัวของเขาได้และเธอจะเป็นภรรยาของเขาตลอดไป ไม่กงจือจากไปแล้วและถังซานก็จะจากไปเขายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่ไม่กงจือเขาคงไม่กลับมาวันนี้ยังมีงานที่ต้องทำให้เสร็จรอเขาทำอีกมากที่ราชสำนัก อย่างไรก็ตามเมื่อเขากลับมาครั้งนี้เขาก็บังเอิญทำอะไรได้บ้าง ถังซานกระโดดขึ้นไปตามถนนเล็กๆถัดจากโรงเรียนเขอหลี่โดยไม่ได้เข้าเมืองเขอหลี่และเดินตรงไปยังด้านหลังเทือกเขาเขอหลี่ ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่สถาบันไถ่ถอนหลังจากเข้าสู่เทือกเขาเขอหลี่เขาก็กางปีกสีทองคู่หนึ่งและควบตรงไปยังสถานที่ที่คุ้นเคยแม้ว่าการเคลื่อนย้ายอาจจะเร็วกว่าแต่เขาต้องการใช้ประโยชน์จากการกลับมานี้เพื่อสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆในบริเวณใกล้เคียงของสถานศึกษาหรือไม่ เมื่อมองลงจากอากาศทุกอย่างเป็นปกติภายใต้การบินด้วยความเร็วสูงในไม่ช้าเขาก็มาถึงฐานที่แท้จริงของเขา หมอกลวงตายังคงปกคลุมบริเวณนั้นในเวลานี้ท้องฟ้ามืดสนิทและหุบเขาสีทองยังคงซ่อนอยู่อย่างเงียบๆในความมืดภายใต้การคุ้มครองของวงเวทขนาดใหญ่ ถังซานเดินเข้าไปในขบวนภาพลวงตาเมื่อฉากกลับมาชัดเจนอีกครั้งลมหายใจแห่งชีวิตแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้าของเขาและร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยความสุขและความปิติในทันทีที่ได้ซึมซับพลังเหล่านี้เสริมการบริโภคหยดของเลือดทั้งกลางวันและกลางคืน หุบเขาทองคำในยามค่ำคืนช่างเงียบสงัดมีเพียงต้นไม้สีทองที่เติบโตแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆข้างทะเลสาบและเปล่งแสงสีทองจางๆออกมาทำให้สวรรค์อันเงียบสงบแห่งนี้สว่างไสวและมีชีวิตชีวา กลับมาที่นี่ถังซานรู้สึกว่าหัวใจของเขาสงบลงเขาไม่ได้ตั้งค่าลำดับการเคลื่อนย้ายระหว่างศาลบรรพบุรุษกับหุบเขาทอง หนึ่งเป็นเพราะวัสดุของเขาและระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาไม่ได้รับอนุญาตและอีกอันเป็นเพราะเขาไม่ต้องการทำลายความสงบสุขของสถานที่แห่งนี้เพื่อให้ฐานทัพหลังของเขามีความมั่นคงมากขึ้น เดินช้าๆไปทางทะเลสาบดูดซับลมหายใจแห่งชีวิตที่มั่งคั่งในอากาศถังซานก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาอุ่นขึ้น ต้นไม้สีทองเติบโตทุกวันมันถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังวิญญาณที่รวบรวมโดยวงเวทรวบรวมวิญญาณมันเติบโตเร็วมากและยิ่งมีขนาดใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งให้พลังกลับคืนมามากขึ้นเท่านั้น ใครเสียงเข้มดังขึ้นในชั่วพริบตากลุ่มเงาได้พุ่งเข้าหาใบหน้าของเขาด้วยลมแรงทำให้ขวางทางของถังซานในทันที ถังซานยกหมวกขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าที่สวมหน้ากากของเขาข้าเอง นายท่านกลับมาแล้ว เสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจดังขึ้นท่ามกลางร่างที่เร่งรีบเหล่านี้ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจซึ่งเป็นสีแดง ถังซานยิ้มและพยักหน้าและพูดว่าข้าเพิ่งกลับมา แต่ผู้ที่ติดตามหญิงสาวเป็นเสือโคร่งอายุน้อยสองสามตัวที่มีรูปร่างใหญ่โตมากพวกเขาแข็งแกร่งและเลือดที่ลุกโชนบนร่างกายของพวกเขาเต็มไปด้วยความอ่อนเยาว์และความแข็งแกร่ง เนื่องจากถังซานแก้ปัญหาสายเลือดและบรรลุข้อตกลงเผ่าพยัคฆ์ผสมจึงมาตั้งรกรากในหุบเขาทองมีที่ที่ใหญ่พอที่นี่และออร่าแห่งชีวิตที่มั่งคั่งเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการฟื้นตัวของเผ่าที่พลังชีวิตเดิมได้รับผลกระทบจากชีพจรของเลือด ผู้มีพระคุณสิงโตหนุ่มหลายคนคำนับถังซานทีละคนและดวงตาของพวกเขาแสดงความขอบคุณและความใกล้ชิดอย่างชัดเจน ถังซานสามารถกล่าวได้ว่าได้ช่วยชีวิตทั้งเผ่าพันธุ์ของพวกเขาและเป็นผู้มีพระคุณที่ดี ไม่ต้องสุภาพแล้วแมวใหญ่ไปไหนถังซานถาม พยัคฆ์ผสมหนุ่มยิ้มและพูดว่าน่าจะไปกับพี่สะใภ้เราเรียกมันว่า ถังซานรีบหยุดและพูดว่าไม่มันสายเกินไปแล้วพรุ่งนี้ข้าจะไปหาเขาอีกครั้งพวกเจ้าทุกคนไปพักผ่อนด้วย พวกเรามีหน้าที่เฝ้ายามราตรีท่านพักผ่อนได้เยาวชนเผ่าพยัคฆ์ผสมพูดด้วยรอยยิ้ม ยากที่จะมีที่อยู่อาศัยดีๆเช่นนี้แม้ว่าจะมีการป้องกันวงเวทเวทมนต์ที่นี่แต่ก็สามารถพูดได้ว่าค่อนข้างปลอดภัยเมื่อผู้อาวุโสของเผ่าพยัคฆ์ผสมยังคงจัดให้เด็กและวัยกลางคนเฝ้ายามกลางคืนทุกวัน ถังซานยิ้มและพยักหน้าและนำหญิงสาวไปที่ต้นไม้สีทองหญิงสาวไปพักผ่อนด้วยพรุ่งนี้ข้ามีบางอย่างจะไปหาเจ้า ท่านอาจารย์หญิงสาวโค้งคำนับถังซานด้วยรอยยิ้มแล้วก้าวออกไปกลับไปที่ถ้ำเพื่อพักผ่อน หลังจากได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยรัศมีแห่งชีวิตในหุบเขาทองคำฐานการฝึกฝนของเธอนั้นสูงที่สุดในบรรดาสาวจิ้งจอกแดงทั้งหมดแล้วที่ระดับหก อย่างไรก็ตามหลังจากไปถึงระดับนี้สายเลือดที่อ่อนแอกว่าของเธอก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอในตัวผู้สืบทอดและมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับเธอที่จะก้าวหน้าต่อไปด้วยตัวเองจิ้งจอกแดงสาวคนอื่นๆแย่กว่าเธอเสียอีก ถังซานเข้ามาใต้ต้นไม้สีทองและเดินเข้าไปในรูปแบบการรวบรวมวิญญาณโดยตรงไม่เพียงมีพลังที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่พลังแห่งสวรรค์และโลกยังแข็งแกร่งมาก เมื่อมองขึ้นไปที่ต้นไม้สีทองที่กำลังเติบโตถังซานก็ไม่สามารถแสดงความอบอุ่นในใจได้เขาปลูกเองและค่อยๆปรากฏต่อหน้าเขา ถังซานนั่งขวาห้างอยู่ใต้ต้นไม้สีทองไม่กระตือรือร้นที่จะเริ่มการทำสมาธิและฝึกฝนแต่หยิบบางอย่างจากวงแหวนเก็บของของเขา มันเป็นขวดคริสตัลเมื่อขวดคริสตัลปรากฏขึ้นกลุ่มของแสงสีเหลืองที่สงบแต่เดิมก็โผล่ออกมาจากซ้ายไปขวาอย่างกระทันหันราวกับว่ามันต้องการจะรีบวิ่งออกจากขวดคริสตัลที่ปิดสนิท ใช่แล้วนี่คือวิญญาณที่ถังซานประมูลในบ้านประมูลใหญ่ศาลบรรพบุรุษซึ่งเป็นจิตวิญญาณของอาณาจักรไตเฉิน ตามการแนะนำของผู้ดำเนินการประมูลในเวลานั้นการดูดซับจิตวิญญาณสามารถเพิ่มพลังแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ได้โดยตรงแต่ถังซานจะดูดซับวิญญาณนี้โดยตรงหรือไม่คำตอบคือไม่แน่นอน แก่นแท้ถูกดูดซับโดยตรงนับประสาปัญหาของฟันเฟืองพฤติกรรมนี้เองจะสิ้นเปลืองมาก ในฐานะที่เป็นการควบแน่นของจิตสำนึกทางวิญญาณวิญญาณก็มีสติในตัวเอง เหตุผลหนึ่งที่ผู้คนในราชสำนักรู้สึกว่ามันใช้ได้แต่การกลืนเข้าไปก็คือวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะนี้จะกระตือรือร้นที่จะมองหาบ้านเพื่อหาโอกาสเกิดใหม่